เด็กจบใหม่ต่อรองเงินเดือนยังไงดี ถามกันมาเยอะมากบ่อยมากกับคำถามนี้ พี่เอ๋ตอบจนน้ำลายเหือดน้ำลายแห้ง แต่ไม่เป็นไรค่ะ พี่เอ๋ใจดีก็ยังกลับมาตอบอยู่เหมือนเดิม พี่เอ๋อยากจะบอกแบบนี้ค่ะสำหรับเด็กจบใหม่เนาะถามตัวเองดังนี้นะ เรามีประสบการณ์มากแค่ไหน อย่างมากเนี่ยเราก็จะมีประสบการณ์ตอนฝึกงาน หรือบางคนเนี่ยทำงานตอนระหว่างเรียนไปด้วย ก็จะมีประมาณนั้นถูกไหมทีเนี้ยน้องๆทุกคนลองนึกภาพตามนี้นะว่าเราเนี่ยจะต้องไปสมัครงานแล้วคู่แข่งของเรามันก็ไม่ใช่แค่เด็กจบใหม่เหมือนกัน มันมีคนที่มีประสบการณ์ด้วย ดังนั้นไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับคนที่มีประสบการณ์ในเมื่อเขาอาจจะมีตัวเลือกที่คนมีประสบการณ์ดีกว่า งั้นถามว่าจะต่อรองเงินเดือนยังไง เดี๋ยวพี่เอ๋จะแชร์วิธีให้ แต่พี่เอ๋อยากจะให้ทุกคนโฟกัสว่าสำหรับเด็กจบใหม่ เรื่องของเงินเดือนเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบนึกถึงเป็นลำดับที่สอง สิ่งแรกที่อยากจะให้นึกถึงก็คือเราจะทำงานนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้อะไร เราอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไร บริษัทนี้มันจะช่วยสร้างโปรไฟล์อะไรให้กับเรา ได้ทดลองอะไรใหม่ๆไหม มันตรงไปตามสิ่งที่เราอยากทำหรือเปล่า สมมุติเราอาจจะไปทำบริษัทเล็ก แต่ว่าเราได้ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน เขาถึงแม้เราจบไม่ตรงสายเขาก็ยังรับเราอะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้มันมีค่ามาก น้องๆพี่เอ๋อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินแค่เรื่องของตัวเงินในตอนแรก พอเขาไปวัดกันอีกทีก็คือผ่านไปหลังจากเปลี่ยนงานครั้งที่สองครั้งที่สามค่ะ และเมื่อเราเริ่มมีประสบการณ์แล้วเมื่อนั้นแหละโอกาสในการต่อรองเงินเดือนโอ้โหเราจะกลายเป็นบุคคลเนื้อหอมขึ้นมาทันทีมันสร้างผลงานระหว่างที่เราทำงานนะคะและเราจะมีอำนาจในการต่อรองขึ้นมาย้อนกลับมาตอบคำถามว่าแล้วเราจะต่อรองยังไงต้องกลับมาเข้าใจก่อนว่าหลักการในการต่อรองมันคืออะไร การต่อรองนั่นหมายความว่าจะต้องมีฝ่ายหนึ่งที่ได้เปรียบมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งถูกไหม ดังนั้นน้องลองถามตัวเองง่ายๆว่าแล้วน้องมีอะไรที่ได้เปรียบที่คิดว่าบริษัทเนี่ยเขาจะต้องเลือกน้อง เขาจะต้องแบบเป็นน้องเท่านั้น ไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์มาก่อน ไม่ใช่คนที่แบบเคยทำงานสายนี้มาก่อนแล้ว หนึ่งถึงสอง ปีตอบข้อนี้ให้ได้ ถ้าน้องตอบข้อนี้ได้ นั่นแหละน้องเอาสิ่งเนี้ยไปต่อรองได้ แต่ถ้าน้องตอบไม่ได้ ก็หมายความว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ เรายังไม่มีผลงานมากพอที่จะไปต่อรองกับเขา อุ๊ยแต่ถ้าบางคนคือได้รับผลงานระดับประเทศ บริษัทต่างชาติก็ต้องการตัวมากๆ คือเหมือนแบบเลิศอะแบบได้รางวัลโอลิมปิกอะไรคือแบบระดับท็อประดับตัวตึงอะอะแบบนี้ต่อรองได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ